Bounds.
สวัสดีครับ อันนี้คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะ จะเป็นสีน้ำเงินแล้ว คันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นๆเนาะ
ใช่ครับคุณเบิร์ต
ชื่ออะไรอะเจ้าของรถ
ชื่ออาร์ตครับ
ชื่ออาร์ต
ครับผม
สเต็ปเดียวกับคันนู้นปะ
คนละ step ครับ
คนละสเต็ปเนาะ
เจ็ดหกครับ
อันนี้ก็จะ soft ลง
ใช่
ก็ถือว่า soft ลงเยอะเลยนะ
ใช่ครับเอาแค่นี้พอ
เพราะคันนู้นมันแปดสิบห้า
ใช่ครับ
นี่ ท่ออะตอมด้วย สาวกอะตอมเดี๋ยวรอฟังเสียงเลยนะ อืม ล้อเลยพี่ รถ
ล้อที่เดียวกันเลยครับ
สำนักเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ตัดการเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ร้านเดียวกันเลยปะ
ร้านเดียวกันเลยครับ
กับราคา
เท่ากันเลย
เท่ากันเลยเท่าไหร่นะ
สี่
สี่พัน
คอมซับซับเลยครับ
สับเนาะอ่า ราคาสับ ส่วนจานก็
ใช่
บิลลิ่ง
บิลลิ่งแล้ว
บิลลิ่งเรียบร้อยแล้ว สับอยู่ที่เท่าไหร่สับอยู่ที่เท่าไหร่ครับจาน
ประมาณเท่ากันเท่า
เท่ากันเลยเนาะ
ประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหน้าหลัง
ใช่ครับคู่เลยครับ
ก็จะเป็นไล่น็อตนะคมหัวเฟือง
ใช่ครับ
คันนี้โหลดหน้ากี่นิ้วอะ
สามนิ้วครับ
สามเป็นไงมั่งสามนิ้ว
ก็เข้าอะใช้งานก็ดีครับ
ดีเนาะ
แต่มันจะหนักหน่อยครับ ช่วงเวลาแบบเราจอดอย่างเงี้ยมันจะหนัก หนักครับ พอเราจะขี่สองคนเนี่ยมันจะหนักหน่อย
อืม อืมเกี่ยวกับโช้คมันยุบเยอะป่ะ
แต่ ใช่ครับพอตัวเราหนักเลยครับ ถ้าสองนิ้วครึ่งมันจะไม่มันก็จะแบบขี่ได้พอดี
อืม
แต่ผม สามนิ้ว
ครับผมคันนี้เดิมๆเป็นสีอะไรอะ
สีน้ำเงิน
สีนี้เลยป่ะ
ไม่ใช่ครับสีน้ำเงินน้ำเงินสู้นะครับ
มันก็จะเป็นน้ำเงินด้านๆอ๋อ
ใช่มีผมสามสี่มา
โอเคครับ ปั๊มบน
น้ำมูลเดิม
ยังเป็นปั๊มเดิมเนาะ
ใช่
เอาอยู่
เอาอยู่ครับ
แต่อนาคตน่าจะมีแน่นอน
น่าจะ น่าจะมีน่าจะมีแน่นอน
คันนี้ได้ใส่ฟิล์มป่ะฟิล์มอ่าดูมันน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่ครับ สีน้ำเงินครับ
ติดง่ายไหม
ง่าย
ติดติดเองเนาะ
ใช่ครับสีแดง
แต่คันโน้นให้ร้าน
ใช่
ให้ร้านติด อันนี้ก็เป็นจุกปลายแฮนด์นะคมนะครับ อันนี้ก็จะเรียบๆมาล้อหลัง อันนี้ เหมือนเดิมบิลลิ่งชุดนี้ก็สับเอา
ใช่ครับครับ
กับราคา
ประมาณเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยบาทเนาะค่าสับ
ใช่ครับ
ราคาเท่าจานเลยอะ
ใช่ครับเท่ากันหมดเลย เขาลดให้ผมไง
ต่อไปเป็นโช้คนะครับ ตัวนี้ เป็นโอลีน
ใช่ครับ
เป็นงานเหมือนเนาะ
งานมือ
ได้มาราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สามพัน
สามพัน
ใช่
สมกับราคาไหม
ส้มพี่ก็ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่เนาะ ถ้าแท้มันก็หมื่นไปปลายใช่ปะหมื่นสองหมื่นอะ
ประมาณนั้น
แต่เราแค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่ครับเรางบน้อยครับแต่ต่อยหนักครับ
<laughs> งบน้อยเนาะ เอ้ย ต่อไปนี่ท่อ อะตอม ตัวนี้ ได้มาราคาที่
หมื่นแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อย จำราคาแม่นด้วยเนี่ย ถามปุ๊บ ตอบปั๊บ อันนี้นี่ใช้ใช้มานานยัง
ประมาณสองสามพันโลแล้ว
โอ้สองสามพันโล ถือว่าไม่ซีดนะ
ใช่ครับ
เออ เนี่ย ดูดิ
ผมเอานี่ขัดแล้วแหละน้ำมันส้นน่ะเขาบอก
น้ำน้ำมันสน น้ำมันทา เอ้ย น้ำมันทาสีปะ
ใช่ครับ
ไอ้ที่ว่า ไอ้ที่เขาผสมสีอะนะ
ใช่ครับผมอาจจะน้ำมันส้นทาแล้วมันจะเงาแต่ตอนมันไม่ไหวแล้วอะ
อ๋อ ผมว่า คำว่าไม่ไหวคือ
มันมันมันเริ่มดำ
เริ่มดำ
มันเริ่มดำซิดหน่อยครับ มันก็เลยไม่ไหว
แต่มันก็เอาไปไดได้เนาะ
ได้ครับเปลี่ยนถ้ามีคอค่ายเปลี่ยนใหม่ได้
อืมไดได้ อ่ะถ้าเราไดอะ เพราะมันเป็นไทเป็นไทเทเนียม
ได้ครับ
ไดก็ได้เนาะ
ได้ครับ
แต่อย่างว่าคอไทเทเนียมก็ทุกคันเลยที่ผมเห็น
มันจะซิดครับ
เออ นานๆน่ะ มันก็ซิด แต่มาก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่
ลูกกด
ก็ได้ทำแข้งแถบซ้ายเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิม ดูสดวันนี้ มีกองปะในนี้มีกองปะ
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเนาะ
ใส่เอาใส่ไว้กันเมียได้ครับ
ใส่ไว้ทำไมนะ
ใส่กันเมียได้ครับ
กันเวดา
ใช่ครับ
อันนี้สับเท่าไหร่
ผมทำมาพันพันร้อยครับมันมีแล้วก็มันจะมีไอ้นี่อยู่ข้างในครับลูกปืน
ด้านนี้ พันร้อย อ๋อ ก็คือให้
พร้อมลูกปืนเลยครับ
เอาลูกปืนมาด้วย
น้องเป็นลูกปืน
อันนี้สเต็ปโชค โชคนี่มันเท่าไหร่สาม
สามสูงความความความต่ำเลยครับประมาณ
ใช่ มันสั้นกว่าเดิมเท่าไหร่สามร้อย
สามร้อยสามร้อยสามร้อยยี่ครับ
สามร้อยยี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
มันก็จะมอบเลย
ใช่ครับมันจะทรงเตี้ยครับ
ตรงหมอบ พอข้างหน้าก็โหลดเยอะด้วย
ใช่ครับมันจะเตี้ยเลย
สเต็ปเครื่องเลยครับคันนี้
เจ็ดหก
เจ็ดหก มีอะไรมั่งเนี่ยคันเนี้ย
มีเว้นวาล์ววาล์วใหญ่นะครับ
วาล์วใหญ่
ใช่ครับแต่ไม่มีชักครับ ใช้
และลูก
ลูก
เจ็ดหก
เจ็ดหกครับ
ลูกเพิ่มใส่ มันมียี่ห้อป่ะลูกอ่ะ
คนนั้นใช่ยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้อลูกครับ ใช่ครับลูกฟอร์ดครับ
ลูกฟอส
ใช่ครับ
อืม หัวฉีดก็ต้องเรียบร้อยแล้ว
ฉีดสี่ร้อยห้าสิบ
เติมน้ำมัน
อีแปดห้าครับ
แปดห้าเห็นไหม สาวกแปดห้า เป็นไงบ้างครับสเต็ปนี้
ก็ได้อยู่ครับ
เคยวัด จี พี เอส ป่ะ
ประมาณเห็นเขาวัดกันได้ร้อยแปดครับ
อืมสเต็ปนี้เคยออกทริปยัง
เคยนะครับ
รอดป่ะ
รอดครับรอด
รอดนะ
สุดครับใช้ได้ครับ
ถึงถึง ไม่ต้องทีบ
ใช่ครับ
ต่อไปเบาะทรงเดิม
ตรงเดิมป้าดครับ
เบาะเดิมปาด สับหรือว่าเอาเบาะเดิมไปปาด
อัดบอร์ดเดี๋ยวไปป้าดครับ
ถือว่าทรงได้นะครับนี่ทรงดีเลยอะ แต่ขอดูใต้เบาะหน่อยดิ
ได้ครับ
นี่ใต้ ใต้เบาะก็จะไม่มีอะไรกั้นนะครับ คือดูดอะไรดูดเข้าไปเลย
ใช่ครับ
เคยมีอะไรอะไรเข้าไปยัง
เคยครับ
นะจริงปะอะไร
เสื้อครับ
เสื้อเข้าไปเลยอะแต่ก็คือยังไม่เข้าไปยันข้างใน
เข้าไปตรงนี้ปิดแค่ตรงนี้พี่แล้วมันก็รถก็จะดับเลย
อืม อ่าใช่มันไม่มันไม่มีอากาศ
แล้วถ้าถ้าผมเคยเอาเสื้อแค่วางไว้ครอบเนี่ยคันเร่งมันจะค้างครับ
อืม
ค้างแบบค้างแบบมันจะค้างแบบตลอดเลยครับ
คันเร่ง
ถ้าผ่อนปุ๊บผ่อนปุ๊บมันคันเร่งเราจะ ไปไม่ได้เลยแล้วรถรถเราก็จะค้างไปต่อ
ไม่คือยังไงเออขอความรู้เพื่อนๆหน่อยเกิดสมมติมันดูดผ้า
ใช่ครับ
คันเร่งมันจะเป็นยังไง
ถ้ามันดูดหน่อยประมาณแบบดูดมันมีลมมันมีลมให้มันเข้าอ่ะมันก็จะแบบ
อ่า
คันเร่งมันก็จะแบบค้างครับพี่
ก็คือสมมติเราเร่งประมาณนี้
ใช่เราปล่อยปุ๊บคันเร่งเรารถเราก็จะค้างเลยครับ
แต่คันเร่งกลับ
ใช่ครับเป็นรถมันเร่ง
อ๋อ เออเป็น
มันจะอันตรายตรงนี้นะครับ
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเออใช่ถูกอันตรายเลยแหละ
ใช่ครับ
ทำไมไม่หาอะไรกันนะ
ผมว่ามันกลัวมันแตกนะครับ
อ๋อแสดงว่าเคยได้ยินมาใช่ป่ะ
ใช่ครับแต่มันมีมันมีเป็นเลทนะเก้าร้อยเข้าวัดเขาใช้เลทกันนะเนี่ย
อืม ครับ
แต่มันจะแพงหน่อย
โอ้ทำรถมาขนาดนี้แล้ว
แต่ต้องแต่เขาต้องจัด
ราคาเออลืมราคาถามสเต็ปนี้เลย
ราคาผมนะครับประมาณ
อ่า
ตอนนี้ก็หมื่นห้าครับ
ไอ้สเต็ปเครื่องเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ร้านเดียวกับคันนู้นป่ะ
คนละร้านครับอันนี้อันนี้นี่อยู่สิงห์บุรีครับ
โอ้ไกลเหมือนกันเนาะ
ช่างนุชครับ
แต่ก็จบเนาะไม่เคยมีปัญหาเลยเนาะ
จบครับ
การกินน้ำมันเครื่องเป็นไงมั่ง
ก็มันก็ไม่ค่อยกินมากครับมันก็ไม่ค่อยกินมากกับคันนู้น
เพราะคันนี้ก็ถือว่าลูกลูกยังใหญ่ไม่มาก
ลูกยังยังใช่ครับ แต่มันขยับแน่นอนครับ
แต่ จะตามคันนู้นไม่ทันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
อันนี้ก็จะดังดุๆเนาะ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว รถก็ไม่ดัง ก็ลั่น ลั่นพอควรนะ ที่จ่าชอบเลย
ใช่ครับ
เคยโดนเคยโดนเคยโดนจับอ่ะอันนี้
ยังครับยัง
ยังใช่ไหม
โดนแต่เมียจับครับ
โดนแต่เมียจับเนาะ
จับไม่ให้ออกไปไหนครับ
แต่เวลาเราอยู่ในชุมชนเราก็ไม่ใช่ว่าแวดๆเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับมัน ต้องดูที่ไปด้วยครับ
ใจเขาใจเรา
ใช่ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้คลิปนี้พามาชม X-Max ก็ส่วนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับผม ส่งได้เลย